สวัสดีครับทุกคน เป็นง่อยเหรอ
พยายามจะเป็นแรปเปอร์อยู่
เลยแรปเปอร์
ให้กูแต่งให้มึงไหมพี่สาว
ไม่เอา
วันนี้วันดีวันนี้วันขี้แล้วมึงเป็นใครถึงมานั่งรู
เออ อะไรวะคุณผู้ชมพอตกดึกก็คือเมายา เมายาคู
ผม
เมายาคุม
ตัวผมทีเจ
พอพอพอ
ไม่เอา
พอถึงแม้มันจะฮอตติดเทรนด์พี่พายพี่พายก็ไม่ต้องอินขนาดนี้
ไม่เพราะว่าฉันแต่งตัวอย่างนี้มาเพราะวันนี้ฉันอยากเป็นแรปเปอร์
เออเพลงอะไรเพลงอะไร
ฉันไปดู เอ็ม วี เพลงนั้นมา
อะไร
MONEY HONEY
เออ
MONEY HONEY เป็นเพลงของสามศิลปิน
เขาบอกมุงมิงมาก
แล้วก็มีศิลปินเชื้อสายไทยที่ไปโด่งดังที่เกาหลี
ใครใคร
น้องมินนี่ G-IDLE
อ๋อ น้องมินนี่นิชา
ใช่
เออเออแล้วก็ร่วมงานกับใครคะ พี่กอล์ฟฟอกกี้ฮีโร่
แล้วก็ Your Boy ที เจ
โยโยโย
เอาในฉันเป็น Your Boy ที เจ
เหรอ ไม่ใช่ฉันว่า
เป็น
โป่งหินเหล็กไฟ
Your Boy โป่ง เก่งมาก เก่งมาก
โป่งหินเหล็กไฟอะคุณผู้ชม
อีนี้ต้องโดนพี่โป่งเอากีตาร์ทุบหัวสักทีหนึ่ง
สวัสดีครับพี่โป่งสวัสดีครับ
อ่ะ
อ้าวดับ
เพลงนี้
ชื่อเพลงว่า
ชื่อเพลงว่า Money Honey
โอเค
คือช่วงที่น้องมินนี่เขาเบรกจากงานที่เกาหลีเขากลับมาไทยใช่ไหม
เออ เธอรู้เรื่องคนอื่นดีนะ
เอ้าฉันสารแนเรื่องชาวบ้านเก่ง แล้วเขาก็ขอทางต้นสังกัดว่าตอนกลับมากลับมาประมาณสองเดือนกลับมานาน
เออ กลับมา
ถ้า
ก็โควิดโควิด
ขอมาทำงานแบบ
ปล่อย
จิ๊บๆด้วยได้ไหม
ปล่อยเพลงไทย
เออมาร่วมงานกับที่นี่บ้างได้ไหมเขาก็โอเคเราก็เลยเนี่ย
เออ
เพลงนี้ก็ถูกปล่อยออกมา
ถูกต้องและตอนนี้ก็คือ หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด วิว เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะตบมือ
คือได้ตัวพ่อด้านสายแรปเปอร์
เออ
แล้วก็เขาเรียกว่าคนแต่งเพลงที่เจ๋งมากๆคนหนึ่งอย่างทีเจด้วย
เออเออเออ
ก็คือแบบอืมทั้งพี่ก๊อฟแรปเปอร์ตัวพ่อทั้งทีเจที่เป็นคนแต่งเพลงเก่งๆ
อ่า อ่า
แล้วน้องมินนี่ที่เป็น main vocal
โอ้
ร้องเพลงดี
แต่แนวเพลงเขาเหมือนกับมิกาเซ่อยู่นะ
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนเหรอ
ฉันว่ามีความเป็นแบบเกาหลีนิดนึง
อ่ะงั้นไปดูดีกว่า
เอ็ม วี เขาน่ารักด้วยไป
ฉันยังไม่ได้ดูเลย
ดูแล้วฟังกัน
เฮ้ยบอกเขาเสียงเบาๆดิ โอ้ยแล้วเป็นจักรวาลเหรอ
ใช่เป็นการ์ตูน
เฮ้ยแล้วเป็นการ์ตูนนะ
เนี่ยนี่นี่เป็นทีเจเธอดูสิทีเจน่ารัก
เฮ้ยน่ารัก เฮ้ยแล้วเป็นการ์ตูนอ่ะ
น่ารักไหม
แล้วนั่งอยู่บนโลกอ่ะแล้วมีดาวเสาร์อยู่ไกลๆ เฮ้ยน่ารัก
เพลงดีมากอ่ะ
เฮ้ยคุณผู้ชม เขาบอกว่าพี่ก๊อฟบอกว่าพี่ก๊อฟโพสต์ในวันปล่อย เอ็ม วี คุณผู้ชมก็บอกว่า Money Honey เนี่ยเป็น เอ็ม วี ตัวที่เรียกได้ว่าเป็น masterpiece ในการทำงานเลยพี่พาย
แต่มันน่ารักนะเพลงเพลงน่ารักมากโยกหัวเบาๆ
เฮ้ยแล้วคือเป็นการ์ตูนทั้งเพลงเลยเหรอ เฮ้
เพลงการ์ตูนทั้งเพลงเลย
ยน่ารักอ่ะ แล้วเขาบอกว่าเพลงนี้ทุกขั้นตอนเลยนะคะทำผ่านออนไลน์ทั้งหมดนะคะด้วยเหตุผลด้านความปลอดภัยของการแพร่เชื้อของโรคระบาดโควิด สิบเก้า นั่นเอง เออ โอ้ยฉันชอบตัวการ์ตูนพี่กอฟจังเลยอ่ะทุกคน เฮ้ย
ฉันรู้สึกแบบ feel เหมือนเหมือนจังหวะมันไม่คล้ายๆกับเพลงแบบ Price Tag Jessie J อะจังหวะมันแบบกำลังดีโยกโยก
เออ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  เออคือแบบ โอ๊ยตายแล้วอันนี้คือน้องมินนี่ใช่ไหม
ใช่น้องมินนี่
ตัวการ์ตูนชุดดำเนี่ยนะ
ใช่ เสียงน่ารักเนอะ
อุ้ยฉันชอบอ่ะคือ
เสียงดีมากเลยอ่ะ
ไม่ได้เห็น เอ็ม วี เพลงที่เป็นการ์ตูนแบบนี้มานานแล้วเนาะเป็นแบบแอนิเมชันแบบเนี้ย
อืม
แล้วคือแบบเออ
ดี
เขาเก่งนะคุณผู้ชมเขาสามารถประสานระหว่างเพลงกับแบบอะไรนะเพลงกับภาพของการ์ตูนให้แบบเข้ากันได้อ่ะเออ
น่ารักมากคือเป็นการทำงานออนไลน์ที่ออกมามีประสิทธิภาพ
เออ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 
คือดีมากแต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากดูเพลงนี้เต็มๆนะคะไปติดตามกันได้เพลง Money Honey ทางช่อง YouTube High Cloud Entertainment แน่
เอ อก็ไปดู
ดีเอมี่น่ารักค่ะเสียงน้องมินนี่ก็น่ารักคุณโยบอยทีเจก็อืมอย่างที่บอก
น่ารักน่ารักน่ารัก เออเออเออ ภาพสวยภาพน่ารักใครที่ชื่นชอบการ์ตูนอยู่แล้วด้วยเนาะแล้วก็ฟังเพลงแนวนี้ไปด้วยก็น่าจะชื่นชอบกันค่ะ
เลิศคุณแม่
อืม ส่วนช่วงต่อไปนะคะมารออยู่แล้วสำหรับช่วงที่สองค่ะน้องพี่พายค่ะค่ะแล้วเขาก็มารออยู่แล้วสำหรับดาราสาวคนนี้ให้ทายว่าเป็นใคร
ขวัญอุสามณีใบเฟิร์นพิมชนก
เออ หลอดไล่คนสนิทฉันมาหมดเลย
ใหม่ดาวิกา
เออ
พิงกี้สาวิกา
เออ
เนยโชติกา
ไม่ค่ะเลิกทายคนนี้มารออยู่แล้วค่ะสำหรับน้องฟิล์มฉัตรดาวค่ะคุณผู้ชม
อุ้ยเจ๊เหาเพิ่งเป็นนักแสดงอิสระนี่ใช่ไหม
ถูกต้องแล้วก็ตัดสินใจเด็ดขาดออกจากบ้านหลังเก่ามาผันตัวเป็นนักแสดงอิสระอืม
เราพาไปคุยกับเธอดีกว่าไหมวันนี้ใครใครพาไป
ไปดูกันเซอร์ไพรส์
มีพิรุษนะ
อีพิรุธ
มีพิรุษนะ
ไปค่ะคุณผู้ชม
ไปค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะที่พูดได้ก็คือมีละครยาวสองเรื่องเป็นของช่องแปดเรื่องนึงอีกเรื่องนึงน่า น่าจะรอทางช่องประกาศนิดนึงค่ะแล้วก็มีรับเชิญเรื่องนึงค่ะทางช่องสามค่ะ ใช่ค่ะก็ก็เหมือนเราก็ขออนุญาตทางช่องแล้วว่าขออนุญาตไม่ต่อสัญญานะคะเนี่ยเพราะว่าอยากออกมารับงานให้เยอะขึ้นด้วยหลากหลายมากขึ้นด้วยค่ะก็เลยตัดสินใจว่าออกมาเป็นอิสระค่ะตอนนี้ก็อิสระเต็มตัวแล้วนะคะ ก็อย่างของช่องแปดอะค่ะฟิล์มเล่นเรื่องมงกุฎกรรมก็ตัวนี้จะเป็นตัวละครที่ฟิล์มรู้สึกว่าเป็นมีความเป็นมนุษย์ที่สุดเท่าที่เคยเล่นมาแล้วก็คือจะมีความเทาๆนิดนึงเนี่ยก็คือมีทั้งแบบเหมือนเหตุผลของการกระทำเขาก็ไม่ใช่ว่าเขาเป็นคนไม่ดีไม่ใช่แต่ถามว่าสิ่งที่เขาทำถูกไหมมันก็อาจจะไม่ได้ถูกทั้งหมดเลยค่ะฟิล์มรู้สึกว่าบทเรื่องนี้ดีมากแล้วก็เหมือนตอนนี้ก็ยังไม่ได้ลงไปทุกกองเต็มตัวอย่างที่แบบเหมือนเราคุยกันไว้อะก็มีแต่อย่างรับเชิญนะก็ไปจอยแล้วก็อ๋อได้รู้ว่าอ๋อกองนี้การทำงานของแต่ละกองแต่ละที่อะค่ะก็ก็ไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยก็สนุกดีค่ะ ฟิล์มไม่ติดเลยค่ะความจริงฟิล์มชอบเล่นร้ายด้วยซ้ำเลยอะก็แบบถ้าเกิดมีโอกาสได้เล่นแบบร้ายจัดๆร้ายมากๆก็แบบยินดีมากเพราะว่าฟิล์มชอบสนุก ไม่แบบรู้สึกว่าพอเป็นบทร้ายมันจะมีความแบบหวือหวานิดนึงเลยอะก็จะชอบค่ะ อยากบอกว่าสะสมเงินจังเลย <laughs> ล้อเล่นค่ะก็ <laughs> เอาจริงๆฟิล์มมีของสะสมหลายอย่างค่ะก็อย่าง ที่ชอบชอบเลยก็คือจะเป็นพวกเกี่ยวกับการแสดงต่างๆไลฟ์สดต่างๆนะคะที่เอ้ยหมายถึงว่าการแสดงต่างๆพวกการแสดง on stage ต่างๆเนี่ยที่ก็จะเก็บพวก เขาเรียกสูจิบัตรละครเวทีอะค่ะ เป็นพวกเล่นละครเวทีต่างๆอะไรเงี้ยเสียเงินไปกับพวกนี้เยอะมากคือถ้าไม่ใช่ช่วงโควิดอะค่ะฟิล์มค่อนข้างจะดูบ่อยมากๆกับพวกละครเวทีแล้วก็การแสดงสดอะไรเงี้ยอย่างบางทีก็จะมีแบบเป็น musical ต่างๆหรือว่าการแสดง live show ต่างๆอย่างเคยมีพวกอวตารเข้ามาอะไรที่เป็นพวกงาน production ฟิล์มชอบไปดูอันนี้คือเป็นดูให้เราผ่อนคลายฟิล์มก็จะไปตลอดส่วนใหญ่หลังๆเริ่มเก็บเป็นแบบลังเพราะว่าฟิล์มซีลทุกอย่างหมดเลยค่ะเพราะว่าเหมือนอย่างสมมติถ้าเป็นพวกสูจิบัตรหรือว่าเป็นพวก photobook ที่ได้มาจากการแสดงค่ะฟิล์มก็จะเอาทั้งหมดใส่ในซิปล็อกทีนึงก่อนแล้วค่อยไปเก็บในกล่องอีกทีนึงเพื่อไม่ให้ฝุ่นเข้าค่ะ อืม น่าจะเป็นตุ๊กตาค่ะ ตุ๊กตาเป็น limited edition ด้วยความที่แบบฟิล์มชอบเก็บตุ๊กตา limited edition ของดิสนีย์ค่ะก็ถ้าเกิดบางอย่างพอ pre-order เข้ามาค่ะก็จะก็จะแพงนิดนึงเลยนะยิ่งถ้าเกิดเป็นรุ่นที่แบบหายากหน่อยหรือว่าเป็นรุ่นที่ว่านิยมกันมากๆอย่างเช่นอย่างตอนนั้น Frozen ดังๆนะคะก็ถ้าเป็นของ Frozen ก็จะแบบแพงนิดนึงนะคะแพงกว่า ราคาที่เขาปล่อยออกมานะคะเพราะว่าเหมือนพอเข้ามาคือคนที่ pre เข้ามาเขาก็จะบวกขึ้นไปด้วยแล้วก็ run หรือว่าถ้าเกิดพิมพ์สั่งจากเมืองนอกเข้ามาเองก็จะโดนภาษีด้วยมันก็จะแบบบวกราคาขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยค่ะ อืมเดี๋ยวก่อนนะราคามันไม่เท่ากันคือส่วนใหญ่อะฟิล์มพยายามถ้าจะเอาจริงๆเนี่ยค่ะจะพยายามแบบหาวิธีการสั่งให้ได้ราคาที่ มันขายโดยที่ไม่บวกก็ มีอยู่ประมาณสองสามชิ้นนะคะที่ที่ถึงหมื่นอะไรเงี้ย ถึงยิ่งตัวแรกๆอะค่ะอย่างตัวแรกๆรู้สึกประมาณไม่แน่ใจว่าหมื่นหรือสองหมื่นเพราะตอนนั้นซื้อเป็น ยู เอส ดอลลาร์นะคะคืออันนั้นนะไป work and travel แล้วก็เก็บเงินที่ได้จากการทำงานซื้อแต่ก็บอกแม่นะแต่พอแม่รู้ราคาแม่ก็แบบหึนิดนึงเหมือนกันเลยอะค่ะหลังๆก็เลยพยายามแบบซื้อให้มันแบบว่าเอ้ยราคาที่เหมาะสมหรือว่าราคาที่แบบเหมือนตอนที่ของออกมาใหม่ค่ะออกมาจากช็อปออกจากร้านอะมันจะราคาหนึ่งเราก็พยายามซื้อให้ได้ในราคานั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะดูเรื่องที่เราชอบแล้วถ้าเกิดเราอยากได้จริงก็เก็บเลยค่ะ อืมสำหรับฟิล์มนะคะก็ถือว่าเป็นการเตือนละกันค่ะในการซื้อของออนไลน์มันมีความเสี่ยงนะคะแล้วก็หนึ่งคือเราต้องดูร้านที่ไว้ใจได้หรือว่าอย่างเช่นถ้าเราจะซื้ออะไรให้เราเข้าไปในกลุ่มของคนที่ซื้อของเหล่านั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้เป็นเทคนิคของฟิล์มเนาะอย่างเช่นถ้าจะเข้าไปซื้อตุ๊กตาเราก็ลองดูซิว่าในกลุ่มที่ของตุ๊กตาประเภทนี้อย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะรวมแล้วมีร้านแบบมาขายอะไรเงี้ยค่ะแล้วคือถ้าเกิดใครที่เครดิตไม่ดีอะเขาจะต้องโดนบล็อกไปอย่างเงี้ย อันเนี้ยก็เป็นเทคนิคหนึ่งอะค่ะหรือว่าถ้าอย่างนั้นก็ขอเรื่องของบัตรประชาชนอะไรอย่างเงี้ยให้ดีเพราะว่าอย่างบางทีไปสั่งเหมือนกันพี่ก็ขอเลยค่ะเขาก็ให้มาอะไรเงี้ยแล้วเราก็เออลองดูก่อนว่าจะสั่งของที่ราคาไม่ได้สูงมากก่อนลองดูว่าเอ้ยร้านนี้น่าไว้ใจไหมเนี่ยค่ะหรือว่าบางร้านเขาจะมีแบบ รีวิวที่มันแบบโอเคจริงๆคือวิธีการดูรีวิวมันก็จะต้องดูด้วยว่าแบบเป็นการจ้างมารีวิวหรือเปล่าหรือว่าเป็นการที่แบบคนซื้อจริงๆอะไรเงี้ยค่ะอันนี้ก็อยากให้แบบ เข้มงวดนิดนึงเพราะว่ามันเป็นความเสี่ยงจริงๆพอเราโอนเงินไปแล้วไงค่ะการที่จะได้เงินคืนถ้าเขาโกงเนี่ยมันค่อนข้างยากจริงๆ
เป็นอย่างไรล่ะชีวิตนักแสดงอิสระ
สวยน่ารัก
ใครๆก็ชอบอิสระเธออืมแล้วเดี๋ยวนี้รับงานเองได้
เนาะ แล้วว่า แต่ยังไงก็ตามนะถ้าเป็นถ้าเราเป็นแฟนคลับเนี่ยศิลปินเราจะอยู่ในสังกัดหรือว่าเป็นอิสระก็ตามถ้าเราเสพที่ผลงานเนี่ยเราก็ต้องติดตามและให้กำลังใจเขาตลอดไป
ถูกต้องก็เป็นกำลังใจให้น้องฟิล์มด้วยนะคะ
ค่ะ
และช่วงต่อไปค่ะพี่พายเรามีของกินมาฝากกันอย่างเช่นเคยค่ะวันนี้เป็นคิวของน้ำพริกกากหมูชื่อดังเจ้าหนึ่งค่ะ
อืมมา
เจ้าของก็เป็นนักข่าวบันเทิงนี่แหละ
อืม
อยู่ตึกย่านอโศก
อุ๊ยทายไม่ถูกเลยว่า ตึกไหน
เออทายไม่ถูกมีหลายตึก นะคะ
ตึก ตึกอะไรนะอินเตอร์ลิง
หิว หิวหรือยัง
หิวแล้ว
หิวแล้วงั้นไปพบกับน้ำพริกกากหมูในยาม สี่ทุ่มแบบนี้ไปค่ะ
สี่
สวัสดีแฟนๆรายการโอ้โหบันเทิงค่ะตะก้านะคะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ชอบทานพวกแคบหมูกากหมู แล้วก็ชอบทานเผ็ดด้วยนะคะ ก็เลยไปนึกถึงเมนูของที่บ้านค่ะ ซึ่งก็เป็นน้ำพริกกากหมูสูตรต้นตำรับจากจังหวัดแพร่เจ้า ก็เลยคิดไอเดียนะคะ มาทำเป็นแบรนด์ของตัวเองขึ้นมาชื่อว่าน้ำพริกกากหมูอ้ำคำหนึ่งนั่นเองค่ะ คือจะบอกว่าส่วนผสมหลักของอ้ำคำหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นน้ำพริกกากหมูที่ประกอบไปด้วยพริกหอมกระเทียมนะคะ บอกเลยนะคะว่ากากหมูของเรานี่กรอบมากๆเลยนะคะ ไม่ใส่สารกันบูด แล้วก็ไม่มีกลิ่นเหม็นหืนจากน้ำมันหมูด้วยนะคะ สามารถนำไปทานเล่นเปล่าๆก็ได้เลยนะคะ เพราะว่าเราก็ทานเป็นประจำนะคะ หรือว่าจะไปโรยบนข้าวสวยร้อนๆนะ จะใส่เมนูเส้นลวกต่างๆ หรือจะไป top ไปโรยบนเมนูต่างๆ ทานได้เลยนะคะ เพียงกระปุกละ หกสิบเก้า บาทค่ะ ตอนนี้เราก็มีโปรโมชั่นด้วยนะคะ ถ้าสั่ง สาม กระปุกนะคะ จะอยู่ในราคาที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาทค่ะ ก็ถ้าสนใจนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูรีวิว เข้าไปดูรายละเอียดต่างๆ ได้ที่ Facebook ของอ้ำคำหนึ่งนะคะ จะพิมพ์ภาษาไทย หรือว่าเป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะคะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะสำหรับน้ำพริกกากหมูอ้ำคำหนึ่งสูตรต้นตำรับจากเมืองแป้นะเจ้า แซ่บแต๊ะๆเลย อย่าลืมสั่งไปอ้ำกันนะคะ
อ่า
อ้ามคำหนึ
เอ่อ
งเป็นน้ำพริกที่น่าทาน
ยังไง
ถ้าได้ข้าวสวยร้อนๆ
คุกนะคุกคุก
คลุก ฉันชอบชอบโรยน้ำปลานิดหน่อยนะ
เออ
คลุกคลุกนะ
เออ
หิวขอปิดรายการคุณ
จบแล้ว
ขอปิดรายการ ขอลากันไปแต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้
ถูกต้องอ่ะใครที่อยากสั่งน้ำพริกนะคะกากหมูอร่อยอะไรแบบนี้ก็เดี๋ยวขึ้นไว้ให้ด้านล่างนี้เลยนะคะว่าสั่งซื้อได้กันที่ไหนบ้าง
สั่งมาทานกันได้เลยนะคะ อร่อยยามดึกนี้เหมาะมากง่ายๆหิวขอขอไปกินก่อนได้ไหมไม่ไหวแล้ว
ถูกต้องพี่พายังหิวเลยเนาะ เออเดี๋ยวคืนนี้คลุกให้กินเลย
ได้เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่นะคุณผู้ชมทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลาเดิมนะคะสี่ทุ่มตรงนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด subscribe กดแชร์กด follow กดอะไรก็ตามแต่กดกระดิ่งด้วยอ่ะ
ถูกถูกต้อง
อ๋อ <laughs> ตบ
<laughs> ไม่มีค่ะคุณผู้ชม
ตบกระดิ่งทิพย์อ๋อ
เออ เออมาแล้วมาแล้ว
เฮ้มาแล้ว
เอองั้นเดี๋ยวคืนนี้ดิฉันนะครับขอพาน้องสาวดิฉันไปกินน้ำพริกแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าไม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ
โอ้โห
บันเทิงมา
แล้วเมื่อกี้ตีตีทิพย์
ก เออ